ขอบคุณครับ เดี๋ยวมีโอกาสคงได้เจอนะพี่น้องเนาะนะครับมีโอกาสเอิญเจมมานะครับร่วมการร่วมงานเด้อพี่น้องเด้อไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเต็มวงหรือว่าเป็นศิลปินรับเชิญก็สามารถติดต่อแล้วก็ติดตามได้ทาง Facebook Fanpage เจมส์จตุรงค์นะครับเบิ่งความเคลื่อนไหวแล้วก็นะครับทุกกิจกรรมที่โพสต์ลงไปเนาะนะครับวันนี้ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านและกระทั่งคุณพ่อทองคำแม่โนพินร่วมทำพร้อมครอบครัวนะครับพี่น้องญาติมิตรทุกคนที่มาและก็พระอาจารย์ชาลีจากวัดพระใหญ่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีที่เมตตาเอ็นดูลูกศิษย์ลูกหาเจมส์จตุรงค์ได้มาซอยงานมื้อนี้ครับและก็ขออนุญาตส่งต่อกับอ้ายไส้นะครับพี่เอกพลมนตรการเจมส์จตุรงค์ก็ขอมอบความสุขและก็อวยพรพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไป วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยเด้อนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุขคน สวัสดีผู้ถือเลขสวัสดีผู้บ่ถือเลขนะครับสวัสดีผู้เขางามสวัสดีผู้เขาบ่งาม ประมาณนั้นนะครับผมเอ้าไปหยาดเหงื่อเพื่อแม่นะครับจั่วหัวเพลงแรกนะครับผมหลังจากจั่วหัวแล้วก็ต้องตีลงบัดเทือนี้นะครับผมเอ้าไปตีที่สัญญาปาก่อนแล้วจะไปตีฮักอีหลีหรือฮักเล่นต่อนะครับผม ว้าว อ้าว สัญญาปาก่อนแล้วก็ต่อด้วยฮักอีหลีหรือฮักเล่นนะครับผมวันนี้เอกพลท่า บัด นี้ บัด นี้ จักหน่อย ไอ้ขอกล่าวคำทวนความจำจากกันหน่อยฝากผู้สาวสำหน่อยผู้ให้จอยตั้งแต่ นั้น ตั้งแต่เขาอยู่บ้านเบาเขาหานกับอายเบายามหัวลมพระเจ้ากลางวังเขากองสำลอน น้ำแต่หน้าป่าก่อนป่าโซซานดินดังดังเงาสวิงเองคอยสอนป่าบกพองบีตัวนาง จำหกลาสนาน้องว่าเฮาสองสิบังแก่นหากเป็นแป้นก็ไว้ไม่ได้พร้อมจังจางกัน พอหลังจากเมื่อนั้นเฮากลางนกกันไปเหลือแต่สัญญาใจที่แสในหัวใจ เสือ บัดลายเดือนลายมือฟังเขาเลยลองเป็นต่างสังคมยังเปลี่ยน ตั้งใจเคยตั้งจะเปลี่ยนตาม เสริมความงามตามแท้จันตาบานานเอวคิวจะโมเสริมเติมแต่งคิวมือ10 นิ้วเจ้าใส่แว่น นั่งเคียงเสียยิ้มแป้นในเก่งแว่นที่ฟิล์มดำเคยสัญญาแสนคำเจ้าบ่จำ เบิดหุ่น ข้าง เข้าหัวไปเที่ยวคาราโอเกะ เริ่มเที่ยงหน้าเสที่เฮาเคยเว้า วันลมหนาวมาน้ำขวดน้ำลาขอเล่นแสงนีออนเบาหงอมอนหา ไอ้ดังเฮาบนคันเดนหาคิวมองเห็นปลาซิวดินเดาเดาแดดเผา ดังสัญญาโดนขาด้วยความเหงา เพราะถูกผู้สาวแฟนเก่าเพิ่นเจ้า วอนสายลมทวงสัญญาเบลอคอนเบื่อแสงนีออนปางเงากลับหอเด้อนางเบื่อแสงนีออนปางเงากลับหอน เด้อ เด้อ นาง สัญญาปากก่อนครับ ไปต่อกันที่ครับดีโชคดีไปแล้ว งานการหลายๆ เยอะ หักเบิร์ดสกูโซคนครับผม จับมือจับมือ โอ้ย เอ้าเชื่อ ฟอนแห้งๆฟอนแห้งๆ อันฟอนแน่เนี่ยก็เอินมายานผัว ไอ้ดุมบุบนเงาเดือทนสาวบ่แนมเบิ่งย้อนบาบุญไอ้บ่ถึงพอได้ ปีคู่แก้ว สำเนียงภาษา ก็แปลกไปจากหมู่ยามฟังดอเด็กดอเดือสร้างเอา สาวได้ฟังเป้าอันบัง สาย แสนดีใจเหลือเมื่อเจ้ามาสาเคียงข้าง บอกสิมา ใส่หลังตบความเหงาที่พี่ทิ้งไป เว้า จริงบ่นอ คือเพียงดองให้อายดีใจสาธุแม่ คนไทยอย่าตัวอายต่อเด้อคนดี อังดีหรือว่าแค่มา ดงดินตัวหัก เราบ่เห็น ที่ไม้ ไปหายมีสี ดี หากน้องจริงใจ คือปากเว้าก็คงสิดี ย้อนไว้ คนนี้เกิดมา ได้ปีบ่เคยมีไว้ ให้น้องดูต้นคนอุบลแน่เด้อน้องดา ย้อนทางวาสนา อายเกิดมาประดาบ่ได้ บอกอายแล้ว ให้ เสียที่ง่ายไป อย่าให้อายต้องเสียใจ ด้านน้ำตาใด ดงสองตา ดิด ดิด สื่อเพลงว่าฮักอีหลีหรือฮักหลิกนะครับฝากตอนพี่น้องเด้อนะครับผมอ้าว อังอีดี หรือว่าแค่มา ดงดินตัวอัก ดาวบ่เห็น ที่ไม้ไปหายมีสี ดี หากน้องจริงใจ คือปากเว้าก็คงสิดี ย้อนไว้ คนนี้เกิดมา ได้ปีบ่เคยมีไว้ ให้น้องดูต้นคนวนแน่เด้อน้องดา ย้อนทางวาสนา อายเกิดมา ประดาบ่ได้ บอกอายแล้วให้ เสียที่ง่ายไป อย่าให้อายต้องเสียใจ ด้านน้ำตาใด ดงสองตา ดิด ดิด ฮักอีหลีหรือฮักเล่นเด็กครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่กัดมองนี่คือบ้านกว้างไม่เนาะ ได้ครับผมบ้านกว้างไม่ตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับผม ได้ครับ นามสกุลและกับบ้านรวมธรรมนะครับผมโอ้สุดยอดมากๆไอ้ผมไอ้ท่องคำนะครับผมนามสกุลรวมธรรมนามสกุลสุดยอดเลยนะครับเนาะแต่พอได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อซาลี่คือเอกพลมนตการนะครับผมนี่แหละข้อว่าได้เป็นสายบุญ ข้อว่าได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเพิ่นนี่แหละจังว่าได้มาพ้อกัน จังว่าได้มาซอยงานกันนะครับผมจังว่าได้มาร่วมงานกันเนาะนะครับผมเอาในร้อยหน้าลิฟต์นะครับผมฟังเพลงสาจากเพลงสองเพลงเนาะพี่น้องเนาะแล้วกับจัง พลัดเปลี่ยนกับศิลปินท่านต่อไปขึ้นมามอบความสุขนะครับผมในร้อยหน้าลิฟต์เด้อ นะครับผมขี้อยู่ในโทรศัพท์นั่นแหละคุณมือนี่หาง่ายขี้นะครับ บีบขึ้นมาเลยนะครับในร้อยหน้าลิฟต์แล้วก็ต่อด้วยอวยพรข้างรั้วนะครับ รอบเมียพี่เผลอบอกครับผม โอ้ให้จำ โอเคครับผม บ่มีปัญหาเจ้าบ่มีเมียแมนบ่หูคือตึงเลยสิ ว่า <laughs> เอา สังเกตง่ายๆนะครับพวกที่มีลูกมีเมียแล้วนะครับหูสีตึงๆบัดยังดอกนะครับผมขางนึงตึงขางนึงบ่ตึงครับ อ้าว ได้ร้อยหน้าลิฟต์นะครับผมฟังหมอลำแล้ว หันมาฟังเพลงลูกทุ่ง ซึ้งๆนะครับหวานๆ ตามสไตล์ของเอกพลนี่แหละนะครับ คนก็บ่จบบ่งามปานใดดอกนะครับผมแต่ว่ามั่นใจในความใหญ่เติบอยู่นะฮะ ได้ร้อยหน้าลิฟต์นะครับ ปากตอนพี่น้องนะครับผม <laughs> คนกลางคืนจังสิแหละนะฮะ การออกงานกลางเว้นมันสิแสบหูแสบตา กัดใส่ไว้ยังสิแหละนะฮะ อ้าว อันนี้ก็แม่นอยู่บ่นั่น อยู่ฝ่ายคุมลิฟอาชีพขึ้นเคินลงลง จึงบอกว่ามันคงตามจุดประสงค์แม่น้องดอกนาง รักษาความปลอดภัยแต่รักษา ใจเริ่มบ่เห็นทางเรื่องแบบที่บ่มีบ้าง บ่คลังยานนางร่างไกล ดิ้นรนเต็มที่ เป็นได้แค่นี้ละนางยืนเป่าหน้าลีบรับจ้างขนาดเดียนางมีคนเป่าใจ เอานายร้อยเธอแต่งชุดไปโชว์ว่าที่แม่ใหญ่ในร้อยหน้าลีบคืออายองค์ไกล ที่ดาวน้ำตา ขอบพระคุณครับจัดให้พี่น้องแฟนเพลงเนาะฟังเพลงใส่จากเพลงหนึ่งนะครับสื่อเพลงว่าอวยพรข้างรั้วเด้อนะครับผม บอกฟังอวยพรข้างรั้วนะครับ อยากฟังเพลงอย่างขอมาเด้อนะครับ ครับผม สัญญาปะขอดครับผมครับ เดี๋ยวจัดให้เด้อ เอ้า ฟังอวยพรข้างรั้ว เดี๋ยวสิจัดสัญญาปาขอนให้น้องไส้อีกรอบหนึ่งนะครับ รอยยิ้มของอาย พร สื่อเพลงว่า อวยพรข้างรั้วนะครับ เอาฟังเป็นความสุขบทสื่นพี่น้องแฟนเพลงผมทุกท่านนะครับ รอยยิ้มของอายแทนฝ้ายเส้นขาว ปูแขนเจ้าบ่าวให้รับเอาเจ้าสาวผูกใจ บุญอายบ่สมที่ได้จบแขนไว้พรไกลไกล แอบยืนข้างรั้วทำใจ ได้เพียงส่งยิ้ม อวยพร ขอบคุณครับสาวอุดรเด้อบัดนี้เด้อ ฟังอยู่ในโทรศัพท์นั่นแหละนะครับผมคอยข่าวสาวอุดรจากเพลงหนึ่งนะครับผมจบคอยข่าวสาวอุดรแล้ว ผมจะส่งท้ายโดยสัญญาปากขอดนะครับผมให้น้องไส้ที่มาขอฟังอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมเอาฟังค่อยข่าวสาวอุดรสักกันครับ ไล่เพลงไล่ลูกทุ่งนะครับผมเส้นได้ครับ สุขภาพแข็งแรงครับคุณยาย หนุ่มผู้บน ยอมทนด้วยคำว่ารอไอเที่ยวเขียนทอมอ ส่งแล้วรอรอให้รู้ตน วอหลวงประจักษ์โปรดพิทักษ์รักลูกกี่คน อุ้มชูหนุ่มเมืองอุบลให้ได้เป็นลูกเขย อุดร ขอบพระคุณมากๆนะครับ ท้ายด้วยงานเพลงนี้นะครับสัญญาปากขอนนะครับผมตอนพี่น้องแฟนเพลงผมทุกท่านนะครับ ฝากปากขอนนะครับผม ฝากไปทั้งผลเนี่ย ขอบคุณหลายๆไอ้ไส้นะครับผมที่เอิญมาเสพส่องสลองงานนะครับ บัด นี้ บัด นี้ ไอ้อยากขอกล่าวคำทวนความจำจากกันหน่อยฝากผู้สาวสำหน่อยบัวไอ้จอยตั้งแต่นาน ตั้งแต่เขาอยู่บ้านเบาคำหานครับอายเบายามหัวลมพระเจ้ากลางห่วงเขากองสังลอน นำแจนาป่าขอนป่าเจ้าซ่อนดินดองดองเงาสวิงเองคอยสอนหมาหมูปอดปีตูเนา จำหมูปลาสัญญาน้องว่าสองสิบันแก่นหากเป็นแป้นก็ไว้เมื่อได้พร้อมจังตั้งกัน พอหลังจากเมื่อนั้นเฮากลางนกกันไปเหลือแต่สัญญาใจที่แซ่ในหัวใจ ซื่อ บัดหลายเดือนหลายเมื่อฟังเขาเลือน้องเป็นต่างสังคมเมืองเปลี่ยนไปใจเคยตั้งกับเปลี่ยนตาม เสริมความงามตามแฟชั่นตาหวานหวานเอวคิดนิ้วจมูกเสริมเติมแต่งคิ้วมือ10 นิ้วเจ้าใส่แว่น นั่งเคียงเสียยิ้มแป้นในเก่งแว่นจะเฟรมดำเคยสัญญาแสนคำเจ้าบ่จำ เบิด ทาง เอาโอบาเที่ยวคาราโอเกะ เริ่มเทียงนาเซที่เฮาเคยเว้า วันลมหนาวมานำก่อนนาปลาก่อนเล่นแสงนีออนเบางอกมอนหางเฮา ดังเงาบนกันแดนหากิ่วมองเห็นปลาซิวดินเดาเดาแดดเผา ดังสัญญาโดนกาได้ความเงาประตูผู้สาวแฟนเก่าเป็นตาร้อนวอนสายลมทวงสัญญาลาก่อนเมื่อแสงนีออนปังเอากลับหอเด้อนางเมื่อแสงนีออนปังเอากลับหอน เด้ อ นางขอบคุณครับ เอานะครับผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆนะครับผม สำหรับอีพอทองคำอ้ายทองคำข่อยนะครับผมและภรรยาครอบครัววงตระกูลญาติพี่น้องทุกท่านนะครับผมขอให้มีแต่ความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับผมที่มาร่วมในงานนะครับผมทุกท่าน ขอให้มีแต่ความโชคดีขอให้สุขภาพแข็งแรงย่ามเดินทางเมื่อนะครับผมกลับบ้านพุ่มทีนทหารเจ้าของก็ขอให้เดินทางโดยความปลอดภัยนะครับผมโดยเฉพาะแล้วนะครับผมเจ้าภาพ ไอ้ทองคำนะครับผมและกับภรรยาเพิ่นนะครับผมและกับลูกหลานญาติพี่น้องขอให้อยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขสุขคนครับเอกพลลาไปก่อนไปพบพ้อกันโอกาสหน้าเวทีหน้ากันแล้วกันครับผมขอบพระคุณหลายๆสวัสดีครับ